สวัสดีค่ะทุกคน มิ้นเองนะคะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Meow Mymint ค่ะ โดยในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปที่ 20 ในช่องของมิ้นแล้วโดยในวันนี้มิ้นจะขอมาบอกความรู้สึกหลังจากไปงานปฐมนิเทศของมสธ.มาค่ะ ก็ในวันอาทิตย์ที่ 17 กันยายนที่ผ่านมานะคะ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ก็ได้จัดงานปฐมนิเทศขึ้นค่ะ จัดที่ศูนย์ทั่วประเทศเลยนะคะ ซึ่งศูนย์ที่มิ้นไปก็คือ ศูนย์วิทยาบริการและชุมชนสัมพันธ์ มสธ.กาญจนบุรีค่ะ นักศึกษาจากกาญจนบุรี ราชบุรี แล้วก็สุพรรณบุรีเนี่ยก็จะได้รับการปฐมนิเทศที่นั่นค่ะ ซึ่งมิ้นก็เป็นคนราชบุรีนะคะก็ถ้าทุกคนอยากดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน หรือว่ากดคอมเมนต์เพื่อกำลังใจมิ้นก็ได้นะคะก็ถ้าทุกคนกดกันหมดแล้วก็ ไปดูพร้อมกันได้เลยค่ะ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 5 กันยายน พ.ศ. 2521 ปัจจุบันมีอายุครบ 45 ปีแล้วค่ะ ถึงจะชื่อสุโขทัยธรรมาธิราช แต่ว่าไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับจังหวัดสุโขทัยแต่อย่างใดนะคะ ชื่อของมหาวิทยาลัยก็ได้รับการพระราชทานมาจากในหลวงรัชกาลที่ 9 ค่ะ ซึ่งเป็นพระนามเดิมของรัชกาลที่ 7 นะคะ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว สมัยที่ท่านดำรงพระอิสริยยศเป็นสมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงสุโขทัยธรรมราชาค่ะ สีประจำมหาวิทยาลัยคือสีเขียวทองค่ะ สีเขียวเป็นสีประจำวันพุธ ซึ่งตรงกับวันพระสมภพของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ส่วนสีทองคือสีที่แสดงถึงความเป็นสิริมงคลค่ะ ส่วนต้นไม้ประจำมหาวิทยาลัยนะคะ คือต้นปริชาติ เพราะว่าต้นปริชาติใบเป็นสีเขียว ส่วนริ้วตามใบจะเป็นสีทอง ซึ่งตรงกับสีประจำมหาวิทยาลัยค่ะ ก็ได้มาทุกคนได้รู้ประวัติคร่าวๆของมสธ.กันไปแล้ว มิ้นจะขอบอกความรู้สึกแล้วกันค่ะ ว่าตอนที่ไปถึงเป็นยังไงบ้าง มิ้นเดินทางไปถึงมสธ.กาญจนบุรีตอนเวลาประมาณ 7:10 น.ค่ะ ความจริงเขานัดไว้ 8 โมงนะคะ แต่ว่าคุณพ่อคุณแม่ของมิ้นมีธุระต่อก็เลยรีบไปส่ง มิ้นเป็นนักศึกษาคนแรกค่ะที่เดินทางไปถึง ก็ได้เจอพี่ๆวิทยากรแล้วก็พี่ๆที่ดูแลศูนย์นี้นะคะ ตอนไปถึงมิ้นก็มีความเกรงๆพอสมควรค่ะ เพราะว่าไม่รู้จักใครมาก่อนและไม่รู้จะชวนคุยอะไร หรือว่าจะทำตัวยังไงดี แต่ก็ยังโชคดีนะคะ มีพี่คนหนึ่งเขามาชวนมิ้นไปถ่ายรูปลงเพจ เพื่อเป็นการโปรโมทแล้วก็เป็นการกดดันคนอื่นๆไปในตัวค่ะว่าตัวแทนจากราชบุรีมาถึงแล้ว แล้วสักพักหนึ่งนะคะ ก็มีพี่คนหนึ่งเขาเอาน้ำให้มิ้นดื่มค่ะ มิ้นก็รับไว้แล้วก็กล่าวขอบคุณนะคะ นี่ก็อาจจะเป็นการทำให้มิ้นผ่อนคลายขึ้น แล้วก็เป็นการละลายพฤติกรรมได้ไปอีกนิดนึงค่ะ พอ8 โมงกว่าๆเกือบจะ9 โมง มิ้นก็ขึ้นไปชั้น 3 เพื่อไปรวมตัวกับนักศึกษาคนอื่นๆค่ะ นักศึกษาคนอื่นที่มานะคะ ไม่มีใครที่อายุเท่ามิ้นเลยค่ะ ส่วนมากก็จะอายุมากกว่า ก็จะเป็นวัยทำงานกันทั้งนั้นนะคะ ส่วนมากทุกคนก็จะทำงานไปเรียนไป มิ้นว่านี่ก็จะเป็นข้อดีนะคะ การที่เรารู้จักคนใหม่ๆ และที่อายุเขาต่างจากเราเนี่ย เราก็จะได้เห็นมุมมองความคิดที่แตกต่างจากเราค่ะ อาจจะทำให้เราได้เป็นผู้ใหญ่มากขึ้น มิ้นก็อยากจะรู้นะคะว่าแต่ละคนเขามีความคิดเห็นกันเป็นยังไง เพราะว่าส่วนมากเราก็จะมีแต่เพื่อนรุ่นตัวเองค่ะ พอได้เรียนม.นี้ก็เหมือนเป็นการเปิดโลกเหมือนกันค่ะ ช่วง9โมงคนก็เริ่มมากันครบแล้วก็เป็นอันเริ่มพิธีได้ค่ะ พิธีแรกนะคะ คือพิธีไหว้ครู ก็ทำให้มิ้นได้นึกถึงตอนมัธยมนิเทศตอนม.6 เลยค่ะมันเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขแล้วก็มีความเศร้าปนๆกันไปนะคะ เพราะเรามีความสุขที่เรากำลังจะเรียนจบแล้ว แต่ว่าเราก็มีความเศร้าที่เราจะต้องจากเพื่อนที่เรียนด้วยกันมาถึง6ปีค่ะ คือมันก็รู้สึกหวงๆพอสมควรนะคะ แต่พอมหาวิทยาลัยมาทำเป็นการปฐมนิเทศเนี่ยมันก็เหมือนเป็นการช่วยรับขวัญเราค่ะ เพราะว่าตอนที่เรามาเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเรียนมหาวิทยาลัยนี้จบไหม เราจะเรียนยังไง เพราะว่าเราต้องเรียนด้วยตัวเองซะส่วนใหญ่นะคะ แต่ก็มีการผูกข้อมือค่ะเพื่อเป็นการรับขวัญนะคะนี่ มีก็ผูกมาค่ะ แต่มินก็ดันไปได้ถึงอีกฉากหนึ่งในซีรีส์อีกก็คือในเรื่องของกลิ่นความรักนะคะ เป็นตอนที่คุณใหญ่รับขวัญพ่อจอม ซึ่งมินก็ เขินอยู่คนเดียวค่ะ ทั้งที่ก็ไม่มีใครรู้นะคะ เพราะว่าเราก็เขินเงียบๆในใจ อย่าให้ใครเห็นนะคะ ต้องเก็บอาการไว้นิดนึง
ฉันขอให้ขวัญของนายจอม กลับคืนมาหานายจอมเถอะนะ
คนที่มาผูกข้อมือให้นักศึกษาก็จะเป็นพี่ๆบัณฑิตที่เรียนกันจบแล้วนะคะ ความจริงมินก็อยากให้พี่บัณฑิตทุกคนผูกข้อมือให้ค่ะ เขามีกันประมาณ10กว่าคนได้ แต่ว่าตอนนั้นมินปวดเข่ามากๆเลยนะคะ เพราะว่าเข่ามินเนี่ยเขียวสุดๆ เดี๋ยวมินจะขึ้นรูปให้ดูนะคะ ว่าเข่ามินเขียวขนาดไหน มินก็เลยผูกมาได้แค่3คนค่ะ คิดว่า3คนนี้ก็น่าจะกำลังดีแล้วแหละ เพราะถ้าเราไปผูกมากกว่านี้เข่าเราน่าจะช้ำมากกว่าเดิม ก็แอบเสียดายนิดนึงนะคะ พอจบจากพิธีไหว้ครูนะคะ ต่อมาก็จะเป็นการแนะนำแผนวิทยาลัย แล้วก็การแนะนำแผนการเรียนค่ะ ซึ่งแผนการเรียนของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะคะ ก็จะมีแผนการเรียนก.1 ก.2 แล้วก็ก.3 ค่ะ ซึ่งแผนที่มินลงไปนะคะ ก็คือแผนการเรียนก.1 ที่เป็นการอ่านหนังสือ แล้วก็ไปสอบแบบ 100% นะคะ แผนการเรียนก.2 นะคะ จะมีการสอนเสริม 2 ครั้ง ครั้งละ 2 วัน เก็บคะแนน 40 คะแนนค่ะ แล้วก็คะแนนสอบ 60 คะแนนนะคะ แผนการเรียนก.3 ก็จะคล้ายๆกับแผนการเรียนก.2 ค่ะ แต่ว่าอาจจะมีการนับทำกิจกรรมที่มากกว่านะคะ ก็คือแผนการเรียนก.1 เนี่ยจะเหมาะสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลา ส่วนแผนการเรียนก.2 ก.3 จะเหมาะกับคนที่มีเวลามากกว่าค่ะ ก็แล้วแต่นะคะว่าทุกคนสะดวกกันแบบไหน นักศึกษาก็จะเลือกลงแผนการเรียนตามความสมัครใจของตัวเอง แล้วก็ตามความสะดวกของแต่ละคนค่ะ แล้วก็จะมีช่วงที่แนะนำรูปแบบการสอบด้วยค่ะ การสอบก็จะมี2รูปแบบนะคะ คือการสอบแบบออนไลน์ แล้วก็การสอบที่สนามสอบค่ะ การสอบแบบออนไลน์นะคะ จะมีข้อดีตรงที่เราสามารถสอบได้เร็วกว่าค่ะ แต่ว่าบางทีพอไปสอบกันหลายๆคน อาจจะมีปัญหาเรื่องไฟฟ้าทำให้ไฟฟ้าดับได้นะคะ ส่วนการสอบแบบไปที่สนามสอบเนี่ย ก็จะมีข้อดีตรงที่สนามสอบอาจจะใกล้บ้านเรา เพราะว่าเป็นโรงเรียนประจำจังหวัด หรือว่าเป็นที่ที่เราเลือกนะคะ อาจจะอยู่ภายในจังหวัดเรา หรือว่าที่ที่เราสะดวกค่ะ ซึ่งแต่ละคนก็สามารถเลือกสนามสอบได้ เลือกรูปแบบการสอบได้ ตามความสะดวกใจ แล้วก็ตามความสมัครใจนะคะ พอจะเป็นช่วงเช้าก็จะเป็นช่วงพักเที่ยงค่ะ เขาก็จะมีอาหารและเครื่องดื่มเลี้ยงนะคะ ซึ่งอาหารที่เลี้ยงเนี่ยก็จะเป็นข้าวกล่อง มีหลายอย่างให้เลือกเลยล่ะค่ะ ซึ่งของที่มิ้นเลือกนะคะ ก็จะเป็นข้าวผัดหมู เพราะว่ามิ้นกินเผ็ดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ กลัวว่าถ้ากินผัดกะเพราเนี่ยจะเจอที่มันเผ็ดเกินจะกินไม่ไหวอะค่ะ แล้วก็มีของว่างให้เป็นโดนัทนะคะ เป็นโดนัทชิ้นเล็ก2ชิ้น ส่วนที่ชั้นล่างเนี่ยก็จะมีของเลี้ยงอีกค่ะ จะมีลอดช่องน้ำกะทิ มีขนมตาล แล้วก็มีมะม่วงน้ำปลาหวานนะคะพอมิ้นกินข้าวอิ่มเนี่ยมิ้นก็เดินลงไปชั้นล่างค่ะถึงจะปวดขาอยู่แต่เราก็ลงไปนะคะ เพราะว่าอยากกินมะม่วงน้ำปลาหวานมาก ซึ่งน้ำปลาหวานเนี่ยแซ่บมากค่ะทุกคนคือแบบอร่อยอะแต่ว่ามะม่วงที่กินเนี่ยเป็นมะม่วงแก้วนะคะ ซึ่งมันก็มีความเปรี้ยวพอสมควรค่ะ แต่ว่าเปรี้ยวไม่มากนะคะ คือมิ้นเป็นคนที่ชอบกินเปรี้ยวแบบมากๆ จะเป็นพวกมะม่วงน้ำดอกไม้อย่างเงี้ยค่ะ ที่มิ้นชอบทานนะคะ คือมันก็อยู่ที่ใครชอบแบบไหนนะคะ แต่มิ้นก็คิดว่าเนี่ยมันก็อร่อยแหละ เมื่อทุกคนทานอาหารจนอิ่มนะคะ ก็จะเข้าสู่พิธีช่วงบ่าย ก็จะเป็นช่วงที่พี่ๆบัณฑิตเขามาแนะแนวนักศึกษาค่ะว่ากว่าเขาจะเรียนจบเนี่ยเขาต้องเจออุปสรรคอะไรมาบ้าง แล้วก็จะมีการแนะนำวิธีการอ่านหนังสือสอบยังไงให้สอบผ่านนะคะ บางคนก็สอบผ่านตั้งแต่ครั้งแรก หรือว่าบางคนก็อาจจะเคยสอบตกมาหลายครั้ง แต่ทุกคนก็สามารถจบมาได้ค่ะ คือส่วนมากเขาก็จะบอกว่าคีย์หลักสำคัญของหนังสือเนี่ยจะอยู่ที่ย่อหน้าสุดท้ายค่ะ แล้วก็จะเป็นวัตถุประสงค์นะคะว่าเขาต้องการถามอะไร นั่นก็จะเป็นแนวข้อสอบค่ะ ส่วนคำถามก่อนเรียนแล้วก็คำถามหลังเรียนเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ส่วนมากจะเอามาออกสอบนะคะ มีทำให้ได้ความรู้มากขึ้นค่ะ คืออันนี้ก็จะเป็นวิธีที่เหมาะสำหรับคนที่มีเวลาน้อยๆนะคะ แต่ถ้าใครมีเวลามากๆเนี่ยก็ควรอ่านหนังสือให้จบเล่มค่ะ เพราะว่าเนื้อหาของเขาละเอียดแล้วก็ดีมากๆเลยนะคะ เราไม่ควรซื้อหนังสือมาแล้วก็วางไว้เฉยๆนะคะ ไม่อย่างนั้นมันจะไม่มีประโยชน์ค่ะ อย่าลืมอ่านกันนะคะทุกคน หลังจากพี่ๆบัณฑิตแนะแนวเสร็จนะคะ ก็จะมีช่วงที่นักศึกษาได้ทำกิจกรรมร่วมกันค่ะ คือเขาจะให้กระดาษมา1ใบนะคะ แล้วก็มี keyword สำคัญให้ แล้วก็ให้เราเดินไปหาคนที่มี keyword ตามนั้นค่ะ แบบว่าคนนี้สวย คนนี้น่ารัก คนนี้หล่อ คนนี้มาจากราชบุรี คนนี้มาจากสุพรรณ ซึ่งเราก็ต้องเขียนชื่อเล่นออกมาค่ะ เราก็ต้องจำรูปร่างลักษณะหน้าตาของเขาให้ได้นะคะ เพราะเขาจะมีช่วงที่ถาม ก็จะเป็นช่วงที่ชุลมุนวุ่นวายพอสมควรค่ะ เพราะว่าเขาเปิดเพลงดังด้วย แล้วก็ต้องวิ่งหาคนอื่นนะคะ ก็เป็นการทำให้ทุกคนได้รู้จักกันมากขึ้นค่ะ ถือว่าสนุกพอสมควรเลย ยอดเยี่ยม ช่วงท้ายของกิจกรรมนะคะ เขาก็มีการให้นักศึกษาแยกไปตามจังหวัดต่างๆของตัวเองค่ะ ของมิ้นอยู่ราชบุรีนะคะ ก็มีพี่2คนที่เขามาจากราชบุรีเหมือนกันที่เรียนมสธ.ค่ะ เราก็จะมีการพูดคุยกับพี่บัณฑิตที่เรียนจบแล้วนะคะ ว่ามีประสบการณ์เป็นยังไงบ้าง มีอะไรจะแนะนำกับน้องๆบ้าง ซึ่งก็เป็นอะไรที่ดีมากเลยค่ะ เพราะว่าเราก็ได้เปลี่ยนความรู้กัน แล้วก็คลายความสงสัยในหลายๆเรื่องนะคะ พอถึงช่วงท้ายของพิธีค่ะ พี่แต่ละคนเนี่ยเขาก็มาร้องเพลงให้น้องๆค่ะ คือเพลงสามัคคีมสธ.ก็เหมือนเป็นการต้อนรับพวกเราสู่รั้วเขียวทองอย่างเป็นทางการค่ะ ก็เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นแล้วก็ซาบซึ้งใจมากเลยนะคะ สำหรับบรรยากาศแล้วก็ความรู้สึกที่มินได้ไปในครั้งนี้นะคะ มินก็รู้สึกอบอุ่นแล้วก็ตื้นตันค่ะ เพราะว่าเราก็ เหมือนได้เป็นนักศึกษาอย่างเต็มตัวแล้วนะคะ ถึงเราจะไม่ค่อยได้ไปมอเนี่ย แต่ว่าการที่ทำกิจกรรมในครั้งนี้ก็ทำให้เราได้รู้จักคนอื่นๆมากขึ้นค่ะ เหมือนเราก็ได้เพื่อนต่างวัยด้วยนะคะ คือเหมือนการไปปฐมนิเทศในครั้งนี้นะคะ ก็ทำให้เรารู้จักผู้คนมากขึ้น แล้วก็ทำให้ได้รู้ค่ะว่าเราไม่ได้เรียนคนเดียว ไม่ได้เหนื่อยคนเดียว ไม่ได้สู้คนเดียวนะคะ เพราะยังมีหลายคนที่เขาทำงานไปด้วย แล้วก็เรียนไปด้วยค่ะ ซึ่งก็ต้องจัดสรรเวลาชีวิตให้ดีพอสมควรเลยนะคะ มิ้นก็รู้สึกดีใจค่ะที่ได้เป็นนักศึกษาของมสธ.นะคะ เพราะว่าเขาค่อนข้างให้โอกาสนักศึกษาหลายๆคนด้วย ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมคลิปนี้จนจบ อย่าลืมติดตามมิ้นในคลิปหน้าด้วยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ